สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับพี่น้อง มาครับผม มื้อนี้เมนูแบบง่ายๆ นะครับผม กินแล้วก็นอนนะครับผม มาพี่น้อง โอ้ หนุ่มน้อยสารคามก็ว่าได้เฮ็ดแล้วว่างั้นนะครับผม เห็นไหม มาพี่น้อง โอ้โห ต้มคราวเดียวเส้นจนอันนั้นนะครับพี่น้อง โอ้ เบิ่ง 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 โอ้ พี่น้อง โอ้ เมนูแบบง่ายๆ นะครับผม กินแล้วก็สินอนนะครับผม โอ้ ครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับพี่น้อง ตอนแรกก็คือจั่งใส่น้ำหลายอยู่ <laughs> เบิ่งพี่น้อง นี่ครับผม อู้ อันนี้แบบบ่มีน้ำนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบบ่มีน้ำ ผักเฮาก็เป็นผักคุณเลิศนะครับพี่น้อง นี่วางไว้ข้างๆ นะครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำหนุ่มน้อยสารคาม กินแล้วหนุ่มน้อยสารคามก็สิได้นอนนะครับพี่น้อง ว้าย นี่แหละพี่น้อง หนุ่มโรงงานนะครับผม นี่ครับพี่น้อง <laughs> ฮ้อนๆ นะครับผม หอมกรุ่นจากเตาเลยนะครับผม อู้ ไปเรื่อย เบิ่งพี่น้อง เส้นนุ่มเหนียวดีขนาดนะครับผม ผักคุณเลิศ <laughs> หรือใบชะพลูนะครับผม เขาเจ้าเอิ้น พี่น้องเบิ่ง เส้นเหนียวๆ นุ่มๆ เลยนะครับผม เอาไว้จักหน่อยนะครับผม <laughs> มา ม้วนใส่กันโลด ผักคุณเลิศ ภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นใบชะพลูนะพี่น้อง ครับผม โอ้ นี่ครับผม <laughs> มื้อนี้เมนูง่ายๆ นะครับผม นี่ครับผม โอ้ กินแล้วก็นอน แต่แม่นกินหลายบางเทื่อมันก็จะว่ามันสิย่อยนะครับพี่น้อง <laughs> มันก็แน่นท้องนะครับผม มื้อนี้ก็เบาๆ เมนูเบาๆ นะครับพี่น้อง นะ <laughs> ฮ้อนๆ เฮ็ดเองแซ่บเองนะครับผม ใบยะพลู หรือผักคุณเลิศ สามารถเอาไปใส่อ่อมปลาไหลก็แซ่บพี่น้อง กินกับหย้วย อันนี้ก็แล้วแต่คนที่เอาไปกินกับนะครับพี่น้อง สำหรับหนุ่มน้อยสารคามกินกับได้เหมือนกันนะครับผม <laughs> อยู่ว่า นี่ครับผม มาพี่น้องวันนี้ โอ้ มื้อแลงก็ได้เฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่ง แล้วก็สิได้กลับบ้านนะครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับผม เพราะว่าเทศกาลน่ะ รถหลายอยู่แล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าคนก็เริ่มกลับไปหลายแล้วนะครับผม บางคนก็กลับ บางคนก็บ่กลับนะครับผม พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับพี่น้อง เที่ยวทะเลนะครับพี่น้อง โอ้ <laughs> คำใหญ่ๆ โลดนะครับผม หอม นี่ครับผม เหนียวๆ นุ่มๆ เลยครับผม ฮ้อนๆ หอมดีขนาด ขนาด เบิ่งพี่น้อง โอ้โห หนุ่มน้อยชอบกินผัก หนุ่มน้อยสารคามสิมักกินผักเนาะครับพี่น้อง คนว่า เอ้า หนุ่มน้อยสารคามกินผักดีแท้ เลยว่า <laughs> มักกินผักเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม เบิ่ง โอ้ <laughs> เหนียวๆ นุ่มๆ เลยนะครับผม นี่ครับ ถ้าแม่นหนุ่มน้อยสารคามไปไสอะ ผักมันเป็นสวนพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม หมดแล้ว คาวเดียว ม้วนเอา ม้วนเอา มันก็หมดเท่านั้นแหล้ว คาวเดียวเนาะ <laughs> มาพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศครึ้ม คือจั่งฝนสิตก แต่ว่าบ่ตกพี่น้อง ครึ้มมาซื่อ บ่ตกนะครับผม ตกมาแฮงใส่สงกรานต์เนาะครับผม บ่ฮู้ มาครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็สิขอตัวลาพี่น้องนะครับผม กินแล้วก็สินอนนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็หนุ่มน้อยสารคามก็ได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาฝากพี่ฝากน้องแซ่บๆ แบบมีน้ำน้อยๆ เอาเจาะนะครับผม <laughs> แซ่บนัวหอยอีหลีนะครับผม เอ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผม ที่มีให้หนุ่มน้อยสารคาม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ